สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ตัดต้น ผงชูรสนะคะเพื่อน นี่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ ก็เลยพาเพื่อนมา ตัดต้นผงชูรสนะคะ ที่อยู่ข้างร้านนะคะเพื่อน นี่ ที่หน้าร้านเรามีเยอะแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหมักปุ๋ยนะคะเพื่อน ต้นที่ตัดแล้วนะคะ นี่ ข้างร้านของเราก็ จะเอาไว้ปลูกผักต้นเล็กๆนะคะเพื่อน นี่ นะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นต้นผงชูรสที่เราปลูกนะคะ ก็อยู่ใน วงล้อนะคะเพื่อนเราก็ได้ตัดเขาออกนะคะ ให้เขาเตี้ยลงนะคะเพื่อน นี่ ผักของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะคะ ก็ยังมีผักคะน้าต้นเล็กๆนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้กับไดโนเคลนะคะ แล้วก็กระหล่ำดาวนะคะ แล้วก็มีผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ นี่ แล้วก็มีกุยช่ายนะคะ แล้วผักคะน้าของเราก็เหลือรอดมา2ต้นนะคะเพื่อน นี่ อันนี้ก็เป็น ดินที่เราเอามาใส่ใน กระถางไว้นะคะ นี่เป็นดินเก่านะคะเพื่อน ดินที่เราใช้แล้วนะคะ นี่เราก็จะมาตากไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นผักคะน้าที่เราเอาลงในแปลงไว้นะคะ ในวงล้อนะคะเพื่อน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนก็ เอา ต้นผักไชยาที่เราตัดนะคะ มาให้เพื่อนๆดู อันนี้ก็เป็นผักคะน้าของเรานะคะ ก็เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน แล้วก็มีต้นมะม่วงนะคะเนี่ย ขึ้นมานะคะ น่าจะมากับดินนะคะ นี่แล้วก็จะมีต้นอะโวคาโดนะคะ นี่ ที่เราเอาเมล็ดมาฝังไว้นะคะเพื่อน นี่อะโวคาโดของเรานะคะ กระหล่ำดาวของเรานะคะเพื่อน ผักเป็ดของเราก็ได้กินตลอดนะคะเพื่อนตรงนี้